โอ้โหโอ้เพื่อนชาวบ้านเราไว้รุ่นแรกสองนิ้วสอด
สองสองนิ้วสองนิ้วสอด
<laughs> สองนิ้วสอด
ครับผม
โอ้จับว่าเด็ดอันนี้ฉีดโชว์แล้วเข้าเครื่องพี่
ฉีดโชว์ครับ
โชว์นะพี่เนาะเหลือไหมเหลือให้โชว์ไหมหมดแล้วเหลือไหม
อ่าหมดแล้วครับหมดแล้วครับ <laughs> หาที่เติมยากครับแถวเนี้ยครับผม
โอ้ยเสีย เสียดาย เนาะแถวนี้บ้านเราหาเติมยากพี่เนาะ
ใช่ครับ
รู้เรื่อง
คนก่อตั้งกลุ่มแซดเลยครับ
เนี่ยเราพี่ทอมเรา
อ่ารถคันนี้ครับผมผมก็มาดูแลต่อครับ
ดีครับพี่ดีกว่าไปขายคนอื่นนะพี่เนาะอยู่กับพวกเราเงี้ยมันเงี้ย
ให้พี่ชายครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ยังเป็นความทรงจำดีๆ
ใช่ครับ
ใช่ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วกับช่องหนึ่งประสิทธิ์การยางครับวันนี้ผมจะพามาชมรถที่ว่าสวยอีกหนึ่งคันก็ว่าได้เพราะว่าเราถ่ายมาเนี่ยยังไม่มีวีโก้เลยนะรอบนี้เอาใจสาวกโตโยต้านะครับโตโยต้าวีโก้สี่ประตู ถังในตัสสามถังเพื่อนๆบอกว่าสามถังว่าสุดมากรอติดตามรอชมได้เลยรับประกันว่าเด็ดหนึ่งจัดให้ไม่มีคำว่าเสียอยู่แล้วครับไป let's go ไป นี่ครับผมพามาชมแล้วครับกับรถที่ผมบอกว่าสวยอีกหนึ่งคันก็ว่าได้นะครับกับวีโก้สี่ประตูนะครับ แล้วเรามาชมเจ้าของรถกันดีกว่าว่าเขาคือใครสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอ็น เอ็ม Maxing ยางยนต์ช่างนันแหลมฉบังนะครับ
โอเคชื่อเสียงเรียงนามไม่ธรรมดาคนจริงคนนี้
ครับ
เป็นไงพี่คันนี้เราประวัติหน่อย
เป็น อ่าวีโก้นะครับเป็น วีโก้ของพี่ชายนะครับ
ครับ
ก็คือพี่ชายเขาเสียไปแล้วครับแต่ผมก็ใช่ครับทอมทอมซิ่งแซดนะครับ
ใช่พี่พี่ทอมของเราเนาะอืมพี่ทอมของเรา ใช่ครับพี่
ก็ผมก็มาดูแลต่อครับผมครับ
รับดูแลต่อจะได้มีความทรงจำไว้ดีๆไว้เนาะใช่ครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ เป็นรถนอกกระแสด้วยครับ
เสียใจใช่โอ้แต่มันก็ไม่ธรรมดาเนาะนอกกระแสว่าสุดจริงๆคันนี้ด้วยสีที่ว่าภายนอกก็ไม่เนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
สีเดิมจากพี่ทอม
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ
อ่ามาเล่าหน่อยนอกก็จะเห็นนิดหนึ่งก็มีล้อนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าล้อล้อของ
เป็น เอส อี สามเจ็ดนะครับเป็น
เจ็ดเคใช่
งาน เอ็ม เค แท้ของพี่หนุ่มเม้งนะครับครับผม
งานพี่หนุ่มนะครับผม พวกเราเองยางเป็นของอะไรพี่ข้างหลัง
อ่ายางเป็นกุ๊ดไลท์เป็นสองเก้าห้านะครับ
ครับพี่คุณไลท์สองเก้าห้าเนาะ
ครับ ครับข้างหน้าเป็นสองหกห้าครับผม
สองห้าสเปคเทพเลยละขายทุกวันโอเคข้างหน้าสเปคสวยๆเลย
ใช่ครับ ครับ
ภายนอกมีคาร์บอนไหมมีประตูดำ
มีมีประตูดำครับ
ประตูดำนะพี่เนาะ
ครับผม
ประตูดำแล้วก็แก้ม
แก้มเป็นงานเพียวครับของพีที Racing ครับ
แก้มงานเพียวของ ซีพี พี่ปืนนะ
ครับ
อ๋อแก้มเพียวก็หล่อแล้วตรงนี้เขาก็จกยอดฮิต
ครับครับสแคร์ครับ
ครับสแควร์เรา
ครับ
ใช่ภายนอกก็โดดเด่นเรามีอะไรที่มันสะดุดตาอีกอย่างนึงพี่พามาชมหน่อย
ก็มีถังน็อตนะกันครับ
อ่าพี่พามาชมหน่อยพามาชมหน่อย
ครับผม นี่ก็
อ้าวอุ้ย
เป็นงานพิกิตเลสซิ่งครับ
จัดว่าเด็ดเลยนะพี่นะ
สามถังครับผม
สามถังยังเค
ของพิกิตของพิกิตทั้งสามสามถังเลยครับ
อีพีก่อนสองถังต้องอายนะเพื่อนๆรอบหน้าจะเป็นสี่ถังนะ
ครับ ครับ
เนี่ยสองถังอันนี้ฉีดโชว์แล้วเข้าเครื่องพี่
ฉีดโชว์ครับ
โชว์นะพี่เนาะเหลือไหมเหลือให้โชว์ไหมหมดแล้วเหลือไหมโอ้ยเสีย
ครับ อ่าหมดแล้วครับหมดแล้วครับ <laughs> หาที่เติมยากครับแถวเนี้ยครับผม
เสียดาย เนาะแถวนี้บ้านเราหาเติมยากพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าอลังการมากงบเท่าไหร่พี่อย่างงี้
ตัวนี้ไปทำมาห้าหมื่นครับ
กี่เท่าไหร่ ห้าหมื่นนะเพื่อนๆโอ้ถือว่าสุดเลยนะไม่ธรรมดาอย่างคัน
ครับผม ครับผม
ไปจอดก็ระวังหน่อย
<laughs>
<laughs> โอ้โหอลังการงานสร้าง สวยงามแล้วก็มีช่วงล่างเป็นไงพี่
ช่วงล่างก็มีเว้าคัสซีแล้วก็มีโช้คครับแกนยี่สิบครับผมของอามาด้าครับ
อ๋อสีนะ โชคนะแกยี่สิบนะ อ่าชมหน่อย
ครับผม
สวยงามมาฝั่งนี้บ้างพี่
นี่ก็ เป็นวีโก้ตัวสูงครับเป็น Prerunner ครับสามพัน
อ๋อรถเป็นวีโก้ตัวสูงนะพี่เนาะ
ตัวสูงครับแล้วก็มากดเตี้ยครับ
ปกติอ่ะโอ้ยก็คือย้ายแบบจาก
ใช่ครับ ทำเป็นตัว
ล่างใช่ตัวเตี้ยเลยหมอบเลย
ใช่ ครับ
โอ้แล้วโหลดโอ้โหตัวเพื่อนชาวบ้านเราไว้รุ่นเลยสองนิ้วสอด
สองสองนิ้วสองนิ้วสอด
<laughs> สองนิ้วสอดนะ
ครับผม
โอ้จับว่าเด็ด
อินเตอร์ครับผม
อ่าพอเจอแล้วพี่เนาะ
ครับ มีอินเตอร์ครับ
มีพอชมเครื่องก็เป็นเจอไดสีนะพี่เนาะ
ครับผม ใช่ครับไดสีครับ
ไดสี
ครับผม
โอ้ไม่ธรรมดาจริง
เป็นไดสี
ห้องเครื่องก็สุดแล้ว ไดสีเจอดำๆแนวดูๆแล้วพี่เนาะ
ครับผม ครับ
เข้ากับสีเหลืองเรา
ครับผม
อ่าเหลืองดำของคู่กัน
เหลืองดำโทนน้ำเงินนะครับ
ใช่
อันนี้แต่งโทนน้ำเงินครับผมใช่ครับโทนน้ำเงิน
อ๋อโทนน้ำเงินนะพี่เนาะ ฝาเครื่องน้ำเงินนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
สวยอะ
ตัวนี้จะไล่เป็นโทนน้ำเงินให้หมดเลยครับ
ใช่
ครับ
พี่ทอมเห็นก็ชื่นใจละอ่าพี่ชายเรา
ชื่นใจครับ ครับ
นี่ลงช่อง YouTube ผมให้เลยประเดิมให้เลยพี่ทอม สวยสวย
<laughs> อันนี้ก็เก็บเพิ่มนิดหน่อยครับผมเก็บห้องเครื่องเพิ่มอีกนิดนึงครับ
อ๋อก็โล่งนะ
ครับ
โล่งปกติเดิมจะมีเยอะแยะเลย
เก็บเพิ่มแล้วก็พวกชุดน็อตครับ
อ๋อลายเก็บชนอลเลดไทเทเนียมอ่า
เป็นน็อตใช่ครับน็อตเลสใหม่หมดเลยครับ แล้วก็อินเตอร์ใหม่ครับคนก่อตั้งกลุ่มแซดเลยครับ
เนี่ยเราพี่ทอมเรา
อ่ารถคันนี้ครับผมผมก็มาดูแลต่อครับ
ดีแล้วพี่ดีกว่าไปขายคนอื่นนะพี่เนาะอยู่กับพวกเราเงี้ยมันเงี้ย
ให้พี่ชายครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ยังเป็นความทรงจำดีๆ
ใช่ครับ
ใช่พี่ โอเคเครื่องเป็นเครื่องตอนนี้เครื่องสองสามพันแล้วอ๋อเป็นตัวสูง
สามพัน สามพันครับ ตัวสูงสามพัน Prerunner
สูงสามพันโอ้ก็เอาแรงเอาเรื่อง
ครับ
เต็มตึง
อันนี้คือสเต็ปไล่ข้างเต็ม
เต็มแล้วอืมเพราะเครื่องมันอยู่แล้ว
เป็นโบสามพันใช่
นอกจากเอ่อฟังแล้วค่อยค่อยอัพใหม่เงี้ย
ใช่ก็มีแค่พันแล้วก็มีกล่อง
ครับกล่องของอะไรพี่
มีกล่องกล่อง น่าจะเป็นของดีฟ้านะครับ
ดีฟ้าได้ไหมเนาะ
ครับผม
คัสอะไรพี่คัสของอะไรเอ่ย
ก็มีกล่องพ่วงคาด บี อาร์ ซี ครับ
คัสพี เอ็ม บี อาร์ ซี
ครับ
อืมครบครบ
เปลี่ยนเป็นบีอาร์ซีแล้ว
เดี๋ยวมารอชมกันว่ามาชมภายในกันไป
ภายในนะครับก็มี
โอเคมาชมภายในกัน
จะเป็นถังน็อตข้างในนะครับถังน็อตถังหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นงานของพี่กิตนะครับ
กินทั้งทั้งทั้งคันเลยไหมเนาะ
ทั้งคันเลยครับอันนี้เป็นงานของพี่กิตเลยครับ
อืม กินเลสซิ่งเราทั้งคันเลยนี้
ครับผม ครับ อันนี้เป็น
ถังที่สามแล้วเพื่อนๆเนี่ย
ใช่ครับ
อืมสุดเลย
เป็นงานพี่กิตนะครับก็มีเบาะบายครับ
ติดตั้งเลยสวยมาก
เบาะบายสีน้ำเงินคู่หนึ่งครับผมคือไล่ไล่เป็นโทนน้ำเงินหมด
ครับ ถ้าตัดกับเหลือง น้ำเงินนะน้ำเงินเหลืองว่าตัดกัน
ครับผมใช่ ใช่ครับ
ตัดกันสวยงาม
ก็มีวัดบูธมีทิฟฟี่
วัดบูธมีดิฟฟี่อ่าที่เห็นเด่นๆมีวัดบูธมีวัดบูธมีดิฟฟี่ห้าตัว
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หัวเกียร์
ใช่ครับ
แล้วก็พวงมาลัย
ใช่ครับ
ของนาดี้
ใช่ครับ
ในนาดี้นะครับแล้วก็มีคอพับนะพี่นะ
ใช่ครับ
ใช่ของที่วัยรุ่นต้องการยอดฮิตอยู่แล้ว <laughs> มีทุกคัน
ต้องการ ครับผม
รถซิ่งต้องมีทุกคัน สวยๆงามๆโหครบๆเลยครับคันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาพี่นะ
ครับ
สวยมากงบประมาณนี้ที่พี่ทำไปประมาณได้ไหม
มันก็
รวมกับพี่ทำมาแล้วแล้วก็พี่มาสานต่อนะพี่เนาะ
อ่าผมก็มาสานต่อก็มีถังหลังแล้วก็ น็อตแล้วก็มีห้องเครื่องแล้วก็มีช่วงล่างใหม่ครับผม
อ๋อมีขยับเพิ่มอ๋อเครื่องมาปรับแต่งช่วงล่างเรามาไล่ใหม่อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับก็หมดราวๆแสนหน่อยๆครับ
เนาะอ๋อแต่บอกเมียห้าหมื่น
ครับผม
<laughs>
<laughs>
มันของคู่กันอยู่แล้วนะบอกเต็มไม่ได้เต็มจำนวนโดนแม่บ้านบ่นอีก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
วุ่นวายอีกครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองนั่งกันดูว่าสไตล์พี่จะเป็นไงไป
ใช่โอเคครับ
ครับผม โอเคตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่เขาแล้วครับมาชมลีลาของวีโก้ของพี่ทอมคันเก่ากัน
ครับผม
ว่าจะเป็นยังไงนะครับไป
ครับ
ไงครับเพื่อนๆเดี๋ยวมารอชมว่าจะเด็ดขนาดไหนนะเพื่อนๆ สายเลย ไปยาวเลยพี่ รู้เรื่อง เป็นไงเพื่อนๆวีโก้ก็เอาได้นะเพื่อนๆ Let's go ไป โอ้ยหัวใจจะวายเพื่อนสะพานแหลมบริไฮ ไม่ค่อยได้ขับเลยนะรถจอด
โอ้
<laughs> ยังชินยังไม่ยังไม่ชินกับเกียร์ครับเพื่อนๆ
ไม่ค่อยได้ขับเลยครับ เข้าเกียร์แทบไม่ถูกครับ เพราะว่าแต่จอดมากกว่า
<laughs> ตื่นกล้อง <laughs> จอดอย่างเดียวครับพี่ โอ้โห เป็นไงเพื่อนยอดโอเคพี่พอพี่
ผม
หล่อๆไปถือว่าไม่ธรรมดาท่านใดสนใจนะครับเลยนะอยากได้แบบนี้นะ
เอ็น เอ็ม Maxing ยางยนต์ช่างนันแหลมฉบังนะครับร้านตั้งอยู่หน้าสตางค์ผับแหลมฉบังนะครับ
โอเคมีชาวแหลมฉบังก็ติดต่อพี่ได้เลยอยากได้สไตล์ไหนเดี๋ยวพี่เขาจัดให้นะครับผม
ครับผม ครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากฝากผมด้วยฝากร้านผมด้วยอีกหนึ่งคน
ครับผมอ่า
<laughs> ฝากติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของหนึ่งประสิทธิ์การยางช่องผมก็เริ่มพัฒนาให้มันดีขึ้นภาพชัดขึ้นเสียงดีขึ้นก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆนะช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะโอเคก็คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าอันนี้ อี พี ที่แปดแล้วนะเพื่อนๆ อี พี เก้าเราพาไปชมรถคันไหนนะติดตามรอดูได้เลยขอบคุณ ครับขอบคุณ
ฝากติดตามช่องพี่ผมด้วย ช่องอะไรรู้ไหมช่องหนึ่งประสิทธิ์ยาง ครับ Let's go.